สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์ของ Honda Moove นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ครับ มีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ประแจเบอร์สิบสองแล้วก็คีมนะครับ สำหรับเปิดฝา เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรก เราจะถ่ายน้ำมันเกียร์ก่อนนะครับ ง่าย อันนี้ที่เติมนะครับ อันนี้ ที่เดน เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวหากระป๋องก่อนครับ คลายเลยครับ โอ้ย ครับผม หลังจากที่เรา คลาย แล้วก็ค่อยๆหมุนออกนะครับ ในการเดนเนี่ย เราต้องเปิดทั้งสองนะครับ เพื่อที่จะให้ น้ำมันเกียร์ ไหลสะดวกนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เราแยกไว้นะครับ อันนี้คือโบน ที่เติม อันนี้โบนที่เดนนะครับ แยกกันไว้ครับ สังเกตได้ว่าน้ำมันเกียร์ยังใสครับ เพิ่งเปลี่ยนไปครับเมื่อปีที่แล้ว คิดว่ามันหมดแล้วเราปิด ปิดที่เดนก่อนนะครับ ที่เดนปั๊บ กดแน่นครับ ครับผมเราก็จะมาเติมกันนะครับ ช่องนี้นะครับ บีบใส่ เราจะเติมจนล้นออกมานะครับ จะไม่มีเกจบอก ผมเราจะเห็นได้ว่า น้ำมันที่เราเติมเข้าไปครับมันเริ่มล้นออกมา แสดงว่า อยู่ในเกณฑ์แล้วครับ โอเคครับเราปล่อยให้มันไหลออกมาก่อนนะครับ พอหยุดไหลเราค่อยปิดนะครับ อืม เอาละครับพอได้ระดับแล้วเรา ปิด ทำการปิดเลยครับผม
ดูระดับจากตัวไหน แล้วมีระดับไหม แล้วเราต้องดูตรงไหน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่อครับครับผมขั้นตอนต่อไปเรามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับเรามาถ่ายน้ำมันเครื่องออก สำหรับการถ่ายก็จะมีนี่ที่เติมครับ ที่เติม ที่ถ่ายก็จะอยู่ด้านล่างครับ ที่ถ่ายครับ เราจะทำการ คลายก่อนครับ ขอโทษด้วยนะครับ ทำเองถ่ายเองครับ มันจะมีครุขระบ้างนะครับผม ของไปลองครับจะได้ไม่ต้องเปื้อน โหดำปุย ถ้าจะให้เร็วเราก็ต้องเปิดที่เดนด้วยนะครับไอ้ที่เติม พูดผิดครับ ครับระหว่างนี้เราก็ต้อง รอให้น้ำมันเครื่องเราไหลออกจนหมดนะครับ เอาละครับ เราจะหมดแล้วคิดว่าหมดแล้วไม่หยดแล้วครับ ในการใส่เนี่ย เราก็ควรระวังนะครับ ไอตัวโบนเนี่ยอย่าให้โดนดินเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้างั้นเครื่องยนต์จะพังครับ ใส่กลับนะครับ กดแน่นครับผม โอเคครับแน่นนะครับ ครับผมในการเติมนะครับ เราก็หากลวยหาอะไรมาลองนะครับผมลืม บอกไปตอน ที่บอกเครื่องมือนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็เติม ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรนะครับตามที่เขาให้มาเนี่ยครับ เติมไปเลยครับ ค่อยๆนะครับระวัง ล้น ล้นกลวยนะครับไม่ใช่ล้นเครื่อง โอเค หมดขวด ปิดฝานะครับ เอาให้แน่นนะครับ แน่นอันตราย โอเคครับพอประมาณ ไม่ออกแล้ว สตาร์ทเครื่องยนต์ ทดสอบครับ เอ้า ไม่ติดเพราะอะไรถึงไม่ติดอ๋อลืมขาตั้งนี่เองครับ ไป ครับผม สตาร์ทเพื่อให้น้ำมัน ไปในระบบนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ